ตามนู้นเลยมันมักของน้ำมือ
ของนั่นไปเอาของเขามาฮื้อเอาของหลินมันมาฮื้อ
ได้
มันก็ได้ก็ได้ด้วย
ครับผมดูลีลาการตีกลองชาวไตผม ลองดูการตีกลองอีกสลาหนึ่งนะผม ครับผมดูเขาตีกลองแบบของชาวไตนะผมดูเขาตีกลองก้นยาวนะครับผม ลีลาการตีกลองก้นยาวแบบของชาวไตนะผม เขาจะเรียกว่ามองเซิงนะผม ครับผมลีลาการตีกลองก้นยาวแบบของวิถีชาวไตเขานะผมเดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นต่อนะมาแอบปล่อยของชาวไตเขานะผม ครับผมลีลาการตีกลองก้นยาวนะครับผมเอาไปที่ชาวไตนะก็สนุกสนานกันไปแบบเอกลักษณ์ของเขานะผมได้ดูต่อนะครับผม